ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่างหญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาไปซ่อมกับรอยแตกผนังนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราจะ ซ่อมโดยการใช้อุปกรณ์อะไรไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะจะมีทั้งหมด2ตัวก็คือเกียงโป๊นะคะแล้วก็ซิลิโคนนะคะ ตัวนี้เป็นแบบยืดหยุ่นนะคะ พร้อมแล้วไปโป๊กันเลยค่ะ ตัวนี้เราก็จะทำการ โป๊ซิลิโคนยิงซิลิโคนไปตรงรอยแตกแล้วก็ใช้เกียงโป๊นะคะ ปาดให้มันเข้าไปกับในรูของ รอยแตกเลยนะคะ ตัวนี้เราอาจจะต้องทำสักหนึ่งอันนี้รอบที่1นะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วมันแห้งให้ปาดอีก1รอบนะคะ เป็นรอบที่2นะคะ ถ้ายังไม่ แน่นพอให้ปาดเป็นรอบที่3นะคะ ตัวนี้จะเป็นแผลลึกหน่อยเลยปาดไปทั้งหมด3รอบด้วยกันนะคะ ตอนนี้รอให้แห้งค่ะ เมื่อแห้งแล้วเราก็ทำการทาสีได้เลยนะคะ สีตัวนี้ก็อยู่ที่ว่าสีบ้านของคุณนะคะ เป็นสีอะไรนั่นเองนะคะ นี่ทาสีแล้วนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็มันจะแตกต่างจาก รอยแตกตอนแรกนี่ดูหายไปเลยใช่ไหมคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้ามีอะไรก็ ทักมาสอบถามกันได้นะคะ หรือว่าใครมีเทคนิคดีๆ อยากให้นำมาลองใช้ หรือว่า สินค้าตัวไหนอยากให้นำมาลองใช้ก็บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ